โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมและตอนนี้นะผมอยู่ในช่อง สล็อตlive อีกเช่นเคยนะจ๊ะและตอนนี้เราอยู่ในเกมของ Garudagems นะผมอัญมณีการูด้านะ และตอนนี้นะผมเราอยู่ในค่ายของ pg slot นะก่อนที่จะเข้าไปรับชม คลิปกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มาผมและเช่นเคยนะคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะจ๊ะ เช่นเคยนะผมเช่นเคยนะอย่าลืมเลยว่ามันเป็นเล่นได้นะผมแต่อย่าให้มันเล่นเราเย็ดลูคมเกินปุย มาผมโอ้โหครั้งนี้แล้วลั่นหนักไปหน่อย 30,000 นะผมตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปนะมาวันนี้มาทุน50 บาทนะ เดี๋ยวหมุนตาละประมาณ สักเท่าไหร่ดี3ละกันนะผมปะ โอ้ยแน่นว่ะจังหวะนี้สวยโอ้โหไม่มีเอ้า90เลยอ่ะ ตัวแพงเหรอ <laughs> ไปต่อผมสวยแม่จ่ายต่อไหมเนี่ยโอ้โหได้ดอกแรกมากันแน่นขนาดนี้นั่นไง <laughs> ไอ้ห่าเงียบกับอ้าวสวย โอ้โหไม่มีต่อนะผมจะได้อุ้ยแต่จ่ายแพงนะเกมนี้ผมบอกเลยว่าจ่ายแพงจัดเลยนะจ่ายแพงจัดเลยนะดูดิ24 บาท ว้ายอุ้ย ว้ายเต็มเลยครับผมโอ้โห แน่นๆไปครับผมดอกนี้อีก100 กว่าบาทโอ้ย โบ้ให้โอ้ยเฟี้ยวปุยมุยเฟี้ยวปุยมุย เฮ้ยวันนี้มาไวนะผมมาค่อนข้างไวนะเกมนี้ปกติเกมนี้จะแตกยากมากนะผม โอ้โหแน่นเกินไปหรือเปล่า เอ้า300เลยเหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ยตุน50ไปต่อครับผมขึ้นเบ็ดแล้วด้วยมาดิ ขอแน่นๆได้หรือเปล่า โอ้โหเริ่มเงียบแน่ผมเริ่มเงียบแล้ว ว้ายเต็มเลยว้ายเต็มไปแล้วผมเอาแล้วมาคูณ3จากวันนี้ว้ายเต็มไปแล้วผม โอ้โหได้อยู่โบโอ้โหแน่นๆเข้าไปดิว้ายเต็มเลยครับผม โอ้โหลั่นมาเป็นพันแล้วนะผมกำไรตอนนี้นะขอไปต่ออีกสักนิดนึงนะ ผมว่าเกมมันมาดีแปลกๆว่ะ ฮะ ดูดิกดตาละ300อะนะเบ็ด5 บาทอะ เกินไปว่ะ ไปลองขึ้นดูนะผมเกมบั๊กเปล่าวะ เฮ้ย มันจ่ายดีโพด โอ้นี่ไงดูดิโอ้โห500ว้ายมึงเอ้ยจังหวะนี้ว่าเท่าไหร่ว้ายเต็มเลยครับผมว้าย หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆผมว่ามันกำลังมานะเกมแม่งมาดีมากตอนนี้นะผมขึ้น bet ไปเรื่อยๆดูก่อนนะ แดงจองสองว้ายสวยงามโอ้ยจังหวะนี้มึงเท่าไหร่ว้าย เอาแล้วมึงก็ไหลด้วย ยาวไปลูกพ่อโอ้โหคูณหกมึงเอ้ยว้ายเอ๋ หมื่นกว่า โอ้โหขึ้นต่อเลยครับผมไม่รอแล้วไปเลยครับผม bet 200นะเกมแตกไวค่อนข้างดีนะผมเราคือมันรู้ได้ว่าเราควรแบบเพิ่มควรเพิ่มควรเพิ่มนะผม ถ้าเกมแตกไวแบบไวมากๆเนี่ยเราควรยัดใส่เลยนะผม เอาไปจะปิดเข้าด้วยมึงเอ้ยไป200นะผม ผมบอกแล้วนะผมว่าถ้ารู้เชิงเกมว่าเกมมันแตกเนี้ยยัดแม่งไปเลย ยัดยังไงก็แตกนะครับผม เก็บตัวคูณไปก่อนเพื่อนลาก โอ้โหเพื่อนลากวาวสะบัดเลยนะเพื่อนลาก โอ้โหเงียบกิ๊บว่ะ สารมึงเอ้ยข้างนอกจ่ายข้างในไม่จ่าย หยาบแล้ว หยาบแล้วผม โอ้โหหยาบอยู่นะเอ้า1,000เอาแล้วมึงเอ้ยไหลด้วยจังหวะนี้ อ้าวเกมค้าง <laughs> กำลังไหลเลย เดี๋ยวสักครู่นะผม มาโอ้โหลืมกดอัดโอ้ยแม่งเอ้ยคลิปเป็นอะไรในวันนี้ โปรแกรมอัดเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมแน่นๆไปด้วยดอกนี้20,000แล้วนะตอนนี้อ้าวแล้วมึงเอ้ยว้ายคูณหกเอ้ยมึงเอ้ย เมื่อกี้คลิปมันค้างนะผมขออภัยนะ โอ้ไหลยับไหลยับมึงเอ้ยเต็มแล้วโอ้ยหนูได้10 บาท 72,000ไอ้เหี้ย โอ้โหแน่นอักไปหนึ่งโอ้โหคูณเก้าโอ้ยว้ายเต็มไปเลยครับผม แสนไหมโอ้โหเรียบร้อยผมแตกแสน ทุน50แตกแสนมา มันโหดโหดนะผม เลิกครับผมโอ้โหกำไรมาแสนกว่า โอเคครับผมขอจบเลยละกันเนาะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผม